มากันอีกแล้วค่ะกับร้านโปรดร้านประจำส้มตำ20 แจ้งวัฒนะ14 ค่ะ มาร้านส้มตำนะคะ ก็ต้องสั่งของแซ่บๆมากินก่อนค่ะ เมนูเด็ดของทางร้านตำขนมจีน 20 บาท มาทีไรก็ต้องสั่งค่ะยำลาวแซลมอนก็เด็ดค่ะ หอยนางรมทรงเครื่อง หอยตัวใหญ่เบิ้มมากเลยค่ะ และนี่เมนูใหม่ค่ะ น้ำตกปลาทับทิม เมนูเอาใจคนรักสุขภาพแจ่วฮ้อนปลาทับทิมก็มีนะคะปลาแล่มาสดๆเลยค่ะ และนี่ก็คืออาหารเบาๆที่เราสั่งมาทั้งหมดในวันนี้ค่ะ มีข้าวเหนียวทุเรียนและก็ข้าวเหนียวมะม่วงด้วย ของโปรดของคุณนายแม่เลยค่ะ มาเริ่มกินกันเลยค่ะตำขนมจีน 20 อร่อยถูกปากเหมือนเดิมเลยค่ะ น้ำตกปลาทับทิมนะคะ คุณแม่บอกว่าชอบมากอร่อยถูกใจมากเลยค่ะ เป็นอาหารที่ย่อยง่ายแล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งแนะนำจานนี้อีกค่ะตำยำหมูกรอบล้อมทะเลค่ะล้อมทะเลสมชื่อค่ะ ถ้ามาก็ต้องสั่งนะคะแซ่บนัวโดนใจที่สำคัญคุ้มมากเลยค่ะ เมนูนี้ค่ะเห็ดออรินจิทอดน้ำปลา มาร้านนี้ที่ไรนะคะ ก็ต้องสั่งเมนูนี้ค่ะ ติดใจความกรอบความหอมใดๆเอ่ยยกให้เขาเลยค่ะ ปีกไก่ทอดน้ำปลาก็เหมือนกันนะคะ กรอบหอมอร่อยค่ะ ใครที่ชอบความแซ่บสะใจตำยำสองสหายทะเลเดือดแนะนำค่ะ และนี่ค่ะ เมนูเอาใจคนรักสุขภาพ แจ่วฮ้อนปลาทับทิมปลานี่เขาแล่สดๆมาเป็นตัวๆให้เลยนะคะ เนื้อหวานมาก จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนนะคะ คือดีมากเลยค่ะ เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่ไม่ควรพลาดมาก็อย่าลืมสั่งนะคะ หอยนางรมทรงเครื่องค่ะ นานๆทีจะเจอหอยใหญ่ขนาดนี้ค่ะ ใหญ่เท่าหน้าแม่เราเลย ยังมีเมนูเด็ดๆอีกเพียบเลยค่ะ แนะนำร้านนี้เลยนะคะตำ20 แจ้งวัฒนะ14 ค่ะ